I'm walking alone, the streets are empty. The only thing.
ครับสวัสดีมิตรรักแฟน YouTube มิตรรักแฟนเพจ T&T รถดั้มแต่งสวยแห่งประเทศไทยที่เคารพรักทุกทุกท่าน วันนี้ผมจะพาทุกท่านมา มารับเจ้าโคบสุ สองร้อย พี ซี สองร้อยขีดสาม นะครับ คันเดิมคันเก่า เจ้าเดิมเจ้าเก่าครับ จำกันได้เนาะ ที่กระโดดลงตรงนี้แหละวันนั้นอ่ะ <laughs> วันนี้วันนี้ซ่อมเสร็จแล้วครับ เฮ็ดยังเนี่ยไอ้นี่ เฮ็ดเครื่องเด้ อ๋อปั๊ม อุ้ยหม้อแบตใหม่ด้วยนี่ เครื่องไม่ได้ทำอะไรบ่ เขาหยอดน้ำมันนี่นี่ เห็นไหม ว่าถ้าเป็นผมผมจะสั่งทำให้หมดเลยนะนี่นะ หม้อน้ำเนี่ยไหม ยังไงก็เอาเข้าร้านแล้วเนาะ รถคันนี้ก็ไม่ได้ทำงานหนักอะไรมากมายหรอกตักขยะ แสดงว่ายังไงก็ต้อง ยังไงก็ต้องเผาหัวมันเดิมแหละไอ้อะไรนะหยอดเบนซินเหมือนเดิมแหละ ถอดปั๊มไฮดรอลิก มันสิบ่ได้หยอดน้ำมันเบนซินที่เขาติดมเขาติ บ่ได้เฮ็ดเครื่อง นี่ ถอดปั๊มนะครับ ได้เฮ็ดอย่างเนี้ยปั๊มมันเปลี่ยนทางในเหมือนเลยติ
แม่นครับ
ที่มันที่มันบ่มีแห้งนั่นก็คือปั๊มอย่างเดียวมันบ่บ่เกี่ยวกับตัวเดินมันบ่
แม่นครับบอกอย่างเดียว
เพจมันไล่ติ
อยู่มาไล่
<laughs> แต่เบิ่งเราสิให้ดมอีกได้อบ่นี่เอาเบนซินมาเบนซินอยู่ไส เจ้าเดี๋ยวเบิ่งว่าคลิปที่เราลงอยู่นี่
มันอยู่
ติ โอ้ รุ่นนี้เขาไม่เรียกว่าดมเขาเรียกว่าเทกอกเลยตัวนี้ ทันทีสตาร์ทเพียวๆอ่ะ <laughs> ถือว่าปาฏิหาริย์เลยแหละครับมันติดอ่ะ
ง่าย เย็น
มันอันนี้แล้วมันดมจนชินแล้ว ปกติเนี่ยเขาจะให้ดมเข้าไปในกองเนาะเขาจะสาดใส่ในกองเนี่ย แค่สาดฝาเดียวอันนี้เล่นเข้าท่อไอดีเลยครับ มันก็เลยไม่ติดเพราะว่ามัน มันน่าจะ มันน่าจะไปแล้วแหละบเรียงปั๊มโซล่านะ ตัวนะจนมีกุญแจของตัวเอง <laughs> โอ้ โอ้ต้องแยกด้วยนะ มันแยกไปแล้วมั้งนะมันตึงเหรอ มันน่าจะล็อกบ่ได้อะล็อกได้เพิ่นน่าจะน็อกแล้ว
ตันแล้ว
เดี๋ยวเขาต้องสตาร์ทให้มันอ่อนกันยังมาล็อกกันได้ดอกมันแข็ง มันแข็งครับเพราะว่าน้ำมันมันดัน เราต้องสตาร์ทก่อน เสียงเบรกไหม นี่ครับ อย่างนี้เลยนะครับ เอ่อ มาดูกันว่าจะติดไหม ป้าขนาดนี้ยังไม่อยากติดเอามันต้องกรอกลงไปอีกนะ <laughs> สาหัสแล้วปั๊มโซล่านะ ขวดเก้าเจ้าไปใส่ขัน พอละ คอยว่ามันเท่ขอหลายก็มันโซล่าพอดีเดี๋ยวนี้
นะ
เดี๋ยวหมุนให้จักหน่อย อู้เหม็นน้ำมันเบนซินเลยอ่ะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมันจะแรงขึ้นกว่าเดิมเยอะไหม หลังจากที่ซ่อมปั๊มไฮดรอลิกไปนะครับ เช็คปั๊มอย่างเดียวครับ ปั๊มไฮดรอลิกนะครับ บอกว่า เพจมันลาย อ่ะมาดูความแรง มาดูความแรงกันเลย มีหลายคนแนะนำนะครับบอกว่ายก เค สาม วี ถ้าสมมุติว่ารถคันนี้ยก เค สาม วี ต้องแปลงอะไรบ้างครับลองคอมเมนต์ดู ฮึบอ้าวโหลด ควันได้บัด ถ้าความแรงมาควันก็ต้องมาครับ เพราะว่าเครื่องมันไม่ได้ทำครับ หมุนล้อน้ำมาพี่เอาล้อน้ำมาพี่ มาแมนมาแมนมาแมนเอาล้อน้ำมาล้อน้ำ เออ แย่ขี่อย่างเดียวเลยนู่นน่ะ ถ้าทำเครื่องอีกจักหน่อยนี่แรงเลยนะเนี่ยนะ ดับ ไม่ติดด้วย เจ้าอย่าลืมนะว่าปั๊มเจ้าแห้งขึ้นเด้อมันดับเลยเด้ปั๊มมันแห้งอ่ะเครื่องมันบ่สูเด้ เออเครื่องบ่ไหวปั๊มมันแห้งขึ้นเครื่องมันบ่ไหว รายการต่อไปก็คือซ่อมเครื่องได้บัดเนี่ย น่าจะมีความร้อนนะ รถคันนี้เพราะว่า ปั๊มมันฟิตขึ้นครับปั๊มไฮดรอลิก ปกติรถพวกนี้นะครับตั้ง balance มันไม่ยากหรอก ต้องจูนก่อนระบบก็คือเช็คเครื่องปั๊มโซล่า แล้วก็ปั๊มไฮดรอลิกนอกนั้นก็ค่อยๆไล่ไป เดี๋ยวก็ไล่แพ control ตัวไหนมันรั่ว วาล์วตัวไหนมันติด ซีลหัวใจตัวเดินแต่หลักๆเลยก็คือเครื่องกับปั๊มไฮดรอลิกต้องมาก่อน ตอนนี้ปั๊มไฮดรอลิกซ่อมแล้วแรงแล้วแต่เครื่องอ่อน นะครับน่าจะเครื่องน่าจะไม่ไหว เครื่องอาจจะดีอยู่แต่ปั๊มโซล่าอาจจะไปแล้วแหละ มันไม่สู้ นะครับ อู้ว้าฉีกเลยไหม เดี๋ยวผมต้องหามุมตั้งกล้องก่อนนะ ผมจะไปถอยให้แกนะ ฝาข้างเด้อ แต่ผมดูลักษณะแล้วน่าจะแรงกว่าเดิมเยอะเลย ฟังจากเสียงแล้ว ปั๊มน่าจะแรงกว่าเดิมเยอะ สู้ครับสู้ครับ ดูครับ แรงขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ ไอ้เจ้าตั้งไปหันก็ได้เดี๋ยวผมแท่งไป ตั้งไปตรงนั้นเลยเออนั่นแหละตรงนั้นแหละเดี๋ยวผมจะถอยหลังไปเอง ดูว่าจะได้ไหม ใจจะค้ำเลยนะครับ ใจจะค้ำเหมือนเดิมเลยนะ ลูกสาวแก รถแรงกว่าเดิมครับ โอ้ยเอาอีกแล้ว เข้ามาถึงแล้วครับที่ลงนะครับ มีบ่อ บ่ออ่าบำบัด ขยะนะครับก็คือบ่อทิ้งขยะของจังหวัดนี่เลย เอ๊ คันนี้ทำอะไรเนาะนี่ฮุนได สายไฟโดนหรือเปล่าวะเนี่ย ผมต้องเลยคันนี้ไปนะ เอาลงที่เดิมไหม รอดไหมสายไฟ น่าจะรอดครับสายไฟ รอดครับ ฮุนได อ้าว โซ่หาย ฝาท่อ เกือบไปแล้วเกือบไม่ดู วายถ้าไม่ดูนะมึง มัวแต่ดูแมคโครนะเมื่อกี้นี่สวยงาม น่าจะเอาลงแถวนี้แหละ ที่ไม่มีสายไฟ แม่ ทางขึ้นสู่บ่อขยะ ทำไมมันสวยงามอย่างนั้น โอ้ no ได้ละคนเอาลง อยู่ไสล่ะ อือหือหอม นี่นะครับที่ทำงาน ผมเคยเอากาฟิลมาตักก้อนขยะอยู่นะ ถ้าทุกคนเคยดู ยกก้อนขยะที่เขาอัดเรียบร้อยแล้วนะครับไปส่งโรงไฟฟ้าขึ้นรถ หัวลาก ก็คือรถเขาพังนั่นแหละเขาก็เลยจ้างมาสองสามวัน รอโชเฟอร์ไปเอาน้ำมันอยู่มั้งครับ ถ่ายรูป มันเป็นยังก่อนขั้นเนี่ย มันตึงโสบว่าไรดิ อ๋อ ฮุนไดครับ ฮุนไดนี่มันถึกบึกบึนจริงๆนะฮุนไดนะเอาลงหันปะ ถึกบึกบึนจริงๆว่ามันแคบตัวนี้เบิ่งเพลินๆเหมือนแคทเลย บูมอาร์มก็ใหญ่
นี่ไง
ปั๊มคาวาซากิ บ่ เค สาม วี บ่นี่ ผมดูรถไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ ปั๊มมาจากน่าจะมาจากตัวรถเลยครับ เค สาม วี ตัวเดินก็ใหญ่บึกบึนดี สวยนะ ฮุนไดที่จริงแล้วมันก็สวยนะฮุนได รูปทรงมันคล้ายๆโคบาสุเนาะ โคบาสุผสมซูมิโตโม บวกฮิตาชิ สรุปแม่งเหมือนกันหมด <laughs> แต่ชอบบูมอาร์มมันนะครับมันใหญ่ ถึกใหญ่ครับ นี่ บูทบุ้งกี เอาแบบนี้เลยครับ ถ้าซื้อรถมาเหมาประจำบ่อขยะนี่ซื้อรถใหม่ไม่คุ้มหรอกป้ายแดง ต้องเอาเก๋านอกอย่างเดียว เพราะว่าเหล็กนอกมันแข็ง เอารถยุโรปไปอย่างนั้นนะ พวกที่มี option เยอะๆพวกมีมือคีบมืออะไรครับ ตักอย่างเดียวไม่ไหวครับมันต้องมีตักด้วยแล้วก็คีบด้วย เหมือนมันจะมีตัวคีบอยู่ใต้อาร์มมัน ถึงจะไหวตักมาปุ๊บก็คีบเลย ต้องซื้อรถพวกนั้นครับ จูดหัวอีก รอเด้รอเด้บนบนได้รอเด้ รถเล็กๆมาได้ครับ มา สายโหดครับสายโหด เอามือลงต่ำๆเนี่ย เอามือลงต่ำๆเนี่ยยกสูง <laughs> ก็เสียว <laughs> เออโอ้ ยกมือไหมเอาลงต่ำๆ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 โอ้ยกสูงโพดเกิดมันพลาดมาดิ เออนั่นละเดินมาบัดนี้ โอ้แกเล่นยกมืออย่างกับเดินลงจากกองดินเลยเนาะ โอ้ยตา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 ย บอกแล้วยกมือกันอีกก่อนเด้อ โอ้ น้องเลย ลีลาจัดจ้านครับคนนี้ครับ โควัสดุตัวนี้รู้สึกว่าจะแถกกว้างนะ เฮ้ยเฮ้ยเดินมาก่อนเดินมาอีกก่อน แกจะลงเลยไหมมันยังไม่พ้นเลยนั่นน่ะ ตายบักการกล้วยล้อหลังดูล้อหลัง เดินมาก่อน บอกแล้วเดินมาก่อนโอ้ตาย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  โอ้ครึ่งต่อครึ่งเลยเออ ครึ่งต่อครึ่งเลยไหม เอาอีกแล้วท่าเดิมอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขับรถออกก็ได้ เสียวเสียว เสียวมือโดนรถ เสียวเสียว ไม่ล้อเล่นกับแกหรอก เออ แกไม่ให้เข้าใกล้เลยนะ ว่าน่ะฉีกอย่างเดียวครับ ของแรงครับฉีกอย่างเดียว ดูสายไฟหน่อยเด้อ ได้แล้ว แต่เรา โอเคครับ ถอย รถเขารอเทขยะ ขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ